ขอทานที่สามารถนำมาแสวงหาผลประโยชน์ได้ก็จะเป็นขอทานเด็กเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องผันตัวเองกลับไปก็คือต้องไปขายบริการทางเพศ
เวลามันตายครับเราก็เอาไปทิ้งที่ลับๆคนนะครับหญิงสวยเอาไปก็เอาไปข่มขืนนอนด้วย
จะมีผู้ชายที่เป็นแรงงานเข้ามาใช้บริการเป็นผ้าใบกลางเฉยๆเขาบอกเราว่าเขาต้องรับแขกคืนหนึ่งสามสิบถึงสี่สิบรายอ่ะ
หยุดส่งเสริม หยุดเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ามนุษย์เพื่อคุณเพื่อชาติ
คุณของเธอหน้าไหนอ่ะ
ผมเรียนจบแล้วนะครับ
ขอบคุณนะ
โทรฟรียกก๊วนเมื่อโทรครบห้าบาทได้โทรฟรีทั้งวันแลกซื้อซิมที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนยี่สิบห้ากันยายนนี้
ภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้เนี่ย ส่งผลกระทบในหลายเรื่อง บริษัทคงต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างเพื่อลดค่าใช้จ่าย
<laughs> วิธีนี้ให้โทรฟรียกก๊วน เมื่อโทรครบห้าบาทได้โทรฟรีทั้งวันแลกซื้อซิมที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนยี่สิบห้ากันยายนนี้
โทรฟรียกก๊วนเมื่อโทรครบห้าบาทได้โทรฟรีทั้งวันแลกซื้อซิมที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนยี่สิบห้ากันยายนนี้
ซื้อของก่อนแป๊บนึง
มาเร็ว เคลมเร็ว
ขอบคุณครับ
ซ่อมเร็ว สินมั่นคงประกันภัยโทรหนึ่งห้าเก้าหก
วันนี้เมืองไทยประกันภัย และภัทรประกันภัย มารวมกัน ให้คุณยิ้มได้เมื่อภัยมา
แป๊บนึงครับพี่
มาเร็ว
ขอบคุณมาก
เคลมเร็ว ซ่อมเร็ว
กดดูเลย
สินมั่นคงประกันภัยโทรหนึ่งห้าเก้าหก
วันนี้เมืองไทยประกันภัยจะให้ความมั่นคงกับชีวิตของคุณมากขึ้น เพราะรวมกับภัทรประกันภัยนั่นเอง
ไม่ต้องหลอกหรอกมาเร็วไง เคลมเร็ว ซ่อมเร็วสินมั่นคงประกันภัยโทรหนึ่งห้าเก้าหก
ถ้าจู่ๆบัญชีของคุณมีเงินเกินขึ้นมาเป็นคุณจะทำยังไง จะคืน หรือไม่คืน ไม่คืนหรือจะคืน
คืนทำไมคะ นี่ดอกเบี้ยออมทรัพย์ของคุณไงคะ
ออมทรัพย์มีระดับธนาคารธนาชาติให้ดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เบิกถอนสบายได้ทุกวัน
มันเงินมันเยอะ
ธนาคารธนาชาติโทร หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์
สัมผัสผมนุ่มลื่นแบบเนี้ย ด้วย Rejoice Rich ที่มี Steam Treatment Essence เติมความชุ่มชื่นให้กับเส้นผม Rejoice เพิ่มปริมาณขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบบาท
หอมนุ่มเนิ่นนานกว่า น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น High Class Super Perfume สูตรเข้มข้นใหม่ น้ำหอมฝรั่งเศส
ปกป้องคนที่คุณรักจากยุงร้ายเต็มประสิทธิภาพ Off Family โลชั่นทากันยุงที่อ่อนโยน กลิ่นหอมถูกใจ พิสูจน์แล้วว่าป้องกันยุงได้ผล พิเศษขนาดซองเพียงสามบาท
ファンの反応はどうですか？
การตอบรับไหนเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ดีครับ
เออไอซ์の成功の秘訣は
ความกล้าที่จะลองทำสิ่งแตกต่างนะครับ
挑戦ですか？それ飲んでみたいんですけど。
โมโคนาทริโอเอสเปรสโซ่นี่เหรอครับ
モコナトリオ。
หอม เข้ม กลมกล่อม กาแฟมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่
モコナトリオ。
トリオ
トリオ。
สำหรับเจ้าจอมซนทั้งสามแล้ว ต้องศึกษาไว้เพื่อพวกเขาหมดแหละ ปิ่นก็เลยมั่นใจค่ะ
นมเกน Plus Advance ที่ประกอบไปด้วย ดี เอช เอ เอ อาร์ เอ และส่วนประกอบต่างๆ สำหรับการดูแลลูกรักเกน Plus Advance จากแอป
ลองสิครับ
ต้องลอง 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 ต้องลอง
กาแฟมอคโคนาทริโอเอสเปรสโซ่
ลองเลย
ว่ากันว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนแอ คุณล่ะคิดแบบไหน ผู้หญิงมีดีกว่าที่คิด Fischl ไอ ดี มีดีที่เนื้อปลา Fischl ไอ ดี
คนมันอยากกิน ไก่จอห้าดาว ให้อะไรดีๆเกิดขึ้นทันทีเมื่ออร่อยกับไก่จ้อแบบไม้และแบบแผ่นจากห้าดาว
เมื่อปริศนาสุสานลับแห่งอาณาจักรจีนโบราณกำลังจะพลิกชะตาของโลก มหาสงครามเหนือจินตนาการกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ระทึกยิ่งกว่าครั้งใดเมื่อจักรพรรดิมังกรฟื้นคืนชีพพร้อมกองทัพทหารมัมมี่พันปีและมังกรสามหัว อภิมหาภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยฟอร์มยักษ์แห่งปีที่ทั่วโลกรอคอย The Mummy สาม คืนชีพจักรพรรดิมังกร สามสิบเอ็ด กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์ จะฝาขวดนี้ ขวดนี้ ขวดนี้ หรือขวดนี้ ไม่ว่าฝาโค้กขวดไหนๆก็มีค่า สิบ บาท เพื่อแลกชม The Mummy สาม Tomb of the Dragon Emperor ที่ เอส เอฟ ทุกสาขาลดสูงสุดถึง สี่สิบ บาท สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ เอส เอฟ ที่เดียวที่คุณมากกว่า
สะใจสามมิติเหมือนกับว่ามันทะลุมาหาเราจริงๆฮะดิจิตอลสามมิติสมจริงสมจังมากๆครับ
ไม่มีช่วงเบรกให้เราได้หายใจเท่าไหร่แบบว่าโอ้ยแบบสนุกตลอดเวลาค่ะ
Journey to the Center of the Earth ทรี ดี ที่ เอส เอฟ สี่ สาขา Central World Central ลาดพร้าวมาบุญครองและ The Mall บางกะปิรอยสักอันแก่กล้าศาสตราแห่งอำนาจ พระนครฟิล์มเสนอ มันเต็มขั้นแอคชั่นเต็มขีดสนุกสุดขั้ว หนุมานคลุกฝุ่น วันนี้ในโรงภาพยนตร์
สิบหก วันในอ้อมกอดพญามังกรของทัพนักกีฬาไทย รวมลุ้น สามร้อยสอง เหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปักกิ่งเกม สิบสาม ชนิดกีฬาของทัพนักกีฬาไทยทั้ง ห้าสิบสาม คน มีประเภทไหนที่จะหยิบเหรียญแห่งความภาคภูมิใจมาให้คนไทยได้ชื่นชม ร่วมส่งใจไทยเชียร์ผ่านทางโมเดิร์นไนน์ทีวีในข่าวกีฬาภาคเช้า ข่าวกีฬาภาคเที่ยง และข่าวกีฬาภาคค่ำเริ่ม ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ สนับสนุนโดยธอสห้าสิบห้า ปีธนาคารอาคารสงเคราะห์
การประกาศถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลของนายสุวิทย์ คงกิติก็ทำเอาพรรคเพื่อแผ่นดินร้าวหนักนะครับ สมาชิกส่วนหนึ่งยังคงยืนยันว่าจะร่วมรัฐบาลต่อไป ติดตามรายละเอียดพร้อมกับการคาดการณ์หน้าตาครม.ใหม่ในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
ด้วยความชุ่มฉ่ำของสารสกัดจากสตรอเบอรี่ผสานความชุ่มชื่นของวิปครีมในสบู่ลักซ์ซอฟต์คิสใหม่ นี่แหละเสน่ห์ผิวนุ่มละมุนน่าจุมพิต ใหม่ลักซ์ซอฟต์คิส ผิวใสของเขา เห็นเมื่อไหร่ก็อยากลูบไล้ ถึงหมั่นไส้แต่ใจก็หมั่นเขี้ยว
นีเวีย White for Men สูตร Deep Repair ฟื้นบำรุงผิวคล้ำเสียของผู้ชายให้กระจ่างใสจริง ห้า ประการ เสน่ห์ผิวใสได้เห็นเป็นโดน นีเวีย Body Whitening
ครีมโคนัฟมีตัวยาคอลนัฟเทใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อราน้ำกัดเท้าฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโคนัฟ
เมกาเคลเวอร์ชุดใหม่ล่าสุดสัปดาห์นี้ คุณว่ากล้องถ่ายเสียงมีวิธีการทำงานอย่างไร ระหว่างเหมือนจานดาวเทียมที่จับเสียงเอาไว้ เหมือนบารอมิเตอร์ หรือเหมือนเส้นเสียงสะท้อนอะไรที่จะสามารถทำให้ลิฟต์ตัวนี้ลอยขึ้นได้ระหว่างไฟฟ้า หลักการของแม่เหล็กหรืออุลตราโซนิกเมกาเคลเวอร์ชุดใหม่ล่าสุดวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมส่งเสริมความฉลาดโดย สวทช กระทรวงวิทย์ยุคใหม่รับใช้ประชาชน
ศาลตัดสินประหารชีวิตสามนักศึกษาเทคโนปทุมวันนะครับที่ก่อเหตุฆ่าคู่อริที่เป็นนักศึกษาอุเทนถวายแต่ว่าให้การเป็นประโยชน์นะครับลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต ติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
แห้งเสีย ชี้ฟู ไม่มีชีวิตชีวา ช่วยดูแลผมเสียใน สาม นาทีได้ด้วย Pantene Total Care ที่มีสูตรโปรวีช่วยบำรุงผมเสียนาน สาม เดือน ให้ดูดีขึ้นได้ใน สาม นาที จากการทดสอบปอยผมแพนทีน
บทพิสูจน์ Dove Treatment Mask ใหม่ ช่วยซ่อมแซมผมแห้งเสีย ขอแนะนำ Dove Treatment Mask มี Repairing Serum สองเท่า เพียงหนึ่งครั้งก็เห็นความแตกต่าง ใหม่ Dove Treatment Mask ผมแห้งเสียกลับดี
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้ยืนยัน ผมขาดหลุดร่วงลดลงได้ด้วยแพนทีน
นุ่นค่ะพอหลังจากเวลาสางผมเนี่ยผมก็ไม่ติดมือมา ก็รู้สึกแล้วว่าผมขัดร่วงน้อยลงบิดดึงยังไงก็ได้ ต้องให้นุ่นอีกกี่คนมายืนยัน คุณถึงจะกล้าลอง
เชื่อในตัวคุณแพน
มีอะไรวะเนี่ย ทำไมมีหนุ่มมาขอเหรอ ขอถามอะไรอย่างได้ปะ
เอาว่ามา
ดีดาอะไรนักหนาเนี่ยบอกได้ไหมเนี่ย
ก็คลินิกเคลียร์แค่ ยี่สิบเก้า บาทได้ทั้งสองอย่างเลย ทั้งนุ่มสวยและไม่มีรังแค ต้องไป
ฉลาดล้ำโลกจะพาคุณไปทดลองทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาที่น่าทึ่งไปพิสูจน์ว่าเมื่อนักบาสยิงลูกโทษ อะไรจะทำให้เสียสมาธิมากกว่ากัน เสียงตะโกนกับสิ่งรบกวนทางสายตา โค้ชกีฬาคนไหนจะมีประสิทธิภาพในการฝึกมากกว่ากัน ระหว่างโค้ชโหดแบบดุดัน หรือโค้ชใจดีเป็นพ่อพระ ฉลาดล้ำโลกอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมนี้ เวลา สิบห้า นาฬิกาทางโมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมส่งเสริมความฉลาดล้ำโลกโดย สวทช กระทรวงวิทย์ยุคใหม่ รับใช้ประชาชน
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งประทับรับฟ้องคดีหวยบนดินนะครับที่กตสได้ยื่นฟ้องพันตำรวจโททักษิณและพวกรวม สี่สิบเจ็ด คนซึ่งรวมถึงรัฐมนตรีสามคนในครม.ชุดปัจจุบันนี้ด้วยซึ่งทั้งสามคนก็จะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมครม.นะครับให้ชี้ขาดว่า สมควรที่จะหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ ติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
ร่องลึกปิดได้ค่ะ ด้วยแป้งทูเวดีๆ
ใหม่นาทริฟยังไวท์ปิดริ้วรอยแห่งวัยมิดชิด ดูสวยเหมือนวันก่อน
ร่องลึกปิดได้มิดชิดค่ะ
ใหม่แป้งทูเวนาทริฟยังไวท์
ต้องเจอทั้งแสงแดดและมลภาวะ แต่โดมก็ไม่เคยปล่อยให้หน้าหมองคล้ำ ใหม่ Men Expert White Active ด้วยเมลาโนบล็อกและวิตามินซีพร้อม เอส พี เอฟ ยี่สิบ ผลลัพธ์ผิวสว่างใสแปดประการ Men Expert White Active จาก L'Oreal Paris
ริ้วรอยจุดด่างดำความหมองคล้ำสะสมนานนับปีแต่นกจัดการได้ในไม่กี่สัปดาห์
การนิเย่ Age Lift Pro X Cream Serum นวัตกรรมโปรไซเลนช่วยจัดการริ้วรอยจุดด่างดำความหมองคล้ำการนิเย่ Age Lift Pro X
เราใส่ใจ
รอบดวงตาดูสว่างใส ต้องไร้ร่องรอยความหมองคล้ำ ใหม่ White Perfect Double Eye Zone Brightener เนื้อเจล ช่วยให้ความหมองคล้ำดูลดลง และเนื้อครีมให้ความสว่างใสในพริบตา ใหม่ White Perfect Double Eye จาก L'Oreal Paris
ผู้เชี่ยวชาญอย่างดิฉันรู้ดีว่าทรีทเมนต์ให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อผิวแค่ไหน แต่รู้มาว่ามีครีมหนึ่งดีเหมือนทรีทเมนต์เลยลองใช้ Total Effect ยอมรับเลยค่ะ ว่าดีเท่ากับทรีทเมนต์ลดเลือนริ้วรอยจริงๆ ความลับของผู้เชี่ยวชาญ นี่ไงคะ
เลือกรูปลงไฮไฟได้แล้วนะแล้วเธออ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีแต่หน้าคล้ำมันแวบนั้นเลย
และอยากให้หน้าดูใสแบบไม่มันปะ ครีมจาก Clean and Clear จัดให้
ใหม่ Clear Fairness Brightening Cream ด้วยสูตร Pink Pearl and Oil Free บำรุงผิวให้ดูกระจ่างใสแบบไม่มัน
โหสาวทับวิวดูใสจัง หน้าดูกระจ่างใสแบบไม่มันอย่างเงี้ย โอเคเลย
Clean and Clear Clear Fairness โอกาสไหนก็ใสเคลียร์
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจของประเทศไทย เชิญชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันแปด ถ่ายทอดสดจากกรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน กลับหมุนเวียนทางช่อง สาม ห้า เจ็ด และโมเดิร์นไนน์ทีวี ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาไทยโดย Panasonic Viera ทีวีคุณภาพดูสบายตา กรอบเกลียวเคี้ยวโปเต้ น้ำมันเครื่องเชลเฮลิกสรรสร้างพลังแห่งการหล่อลื่น เพื่อทุกความท้าทาย เตรียมใจกับทุกอารมณ์ บลูไดมอนด์อัลมอนด์จากแคลิฟอร์เนีย
ความเคลื่อนไหวของกลุ่มพันธมิตรที่กรุงเทพวันนี้เดินตามแผนดาวกระจายนะครับไปชุมนุมที่หน้าปตทครับเพื่อทวงคืนปตทจากการแปรรูปนะครับ ส่วนเหตุปะทะกันระหว่างพันธมิตรที่อุดรกับกลุ่มต้านผู้ว่าอุดรยืนยันว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าจะสั่งให้สอบสวนหาตัวคนผิดมาลงโทษ ติดตามความเคลื่อนไหวทั้งหมดในข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกา
คุณรู้ไหมเสื้อที่ซักแล้วอาจมีแบคทีเรียตกค้าง พอสวมใส่มันจะค่อยๆฟื้นตัวมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็ปล่อยกลิ่นเหม็นอับ แบบเนี้ย ใช้เป่าวินวอชดีกว่ามีเฮยาบุชิช่วยขจัดแบคทีเรียที่ตกค้าง สาเหตุสำคัญของกลิ่นอับชื้นหอมมั่นใจทั้งวัน เป่าวินวอช
แถวนี้จะเจอความขาวสุดๆไหมเนี่ย
ไม่ต้องชู้แรง
นี่ค่ะผมข้าวแล้วค่ะ นี่ค่ะพิสูจน์เลยนี่มาใช้โอโมพลัสล่ะค่ะซักมือดีจริงไม่ต้องขยี้แรงเลยไม่เหมือนทูจะตัวเนี่ยค่ะ
ซักมือดีจริงไม่ต้องขยี้แรงพิสูจน์แล้วทั่ว
เสื้อที่ซักแล้วอาจมีแบคทีเรียตกค้างเหงื่อยิ่งออกเสื้อยิ่งส่งกลิ่นเหม็นอับ แบบนี้ ใช้เป่าวินวอชดีกว่ามีให้ยาโมชิช่วยขจัดแบคทีเรียต้นเหตุสำคัญของกลิ่นอับเป่าวินวอช
ฝนตกทีไรคุณแม่ต้องตากเสื้อผ้าในบ้านเสื้อหนูเลยมีกลิ่นเหม็นอับแต่ตอนนี้คุณแม่ใช้ดาวนี่ถึงจะตากผ้าในที่ร่มดาวนี่ก็ช่วยให้เสื้อผ้าหอมนานถึงเจ็ดวัน
หน้าฝนนี้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่เพื่อเสื้อผ้าหอมสดชื่นนานเจ็ดวัน
เมกาเคลเวอร์สัปดาห์นี้เพราะเหตุใดหมอกควันที่เกิดจากการระเบิดจึงมีรูปร่างคล้ายเห็ดระหว่างความร้อนสูงชั้นบรรยากาศหรืออุลตราโซนิกและทำไมเราจึงมองเห็นเหมือนกับว่าล้อนั้นหมุนกลับหลังระหว่างตาของคนจับภาพช้าสมองของคนสั่งการช้าหรือเพราะกล้องถ่ายภาพช้าเมกาเคลเวอร์ชุดใหม่ล่าสุดวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ สองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมส่งเสริมความฉลาดโดยสวทชกระทรวงวิทย์ยุคใหม่รับใช้ประชาชน
สหประชาชาติเตรียมพิจารณาว่าจะประชุมฉุกเฉินปัญหาไทยกัมพูชาตามคำขอของกัมพูชาหรือไม่ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีของไทยนั้นไม่ค่อยห่วงนะครับบอกว่าหลังการเลือกตั้งกัมพูชาการเจรจาจะง่ายขึ้น ติดตามในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
ชายคนนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรม มาดูกันว่าเขาใช้แปรงสีฟันอะไร Oral B เพราะ Oral B Cross Action Massage ช่วยขจัดคราบแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Oral B แปรงสีฟันที่ทันตแพทย์ทั่วโลกส่วนใหญ่เลือก
พ่อชอบแอร์แบบนี้ หนูจะหา
เรื่องไอไม่ใช่เรื่องสนุก เมื่อไอต้องไบโซวอน
ไบโซวอนมีตัวยาบรอมเฮกซีนละลายเสมหะบรรเทาอาการไอไบโซวอนเพื่อทุกคนในครอบครัวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สูตรเข้มข้นสีขจัดคราบมันได้ดีแล้วเรื่องสารตกค้างล่ะสูตรอ่อนโยนดีกว่าขจัดคราบมันล่ะ
ไลปอนสูตรอนามัยทั้งขจัดคราบมันได้ดีและไร้กลิ่นติดจานไร้สาร
ไลปอนสะอาดเจี๊ยบเลย
ได้ครบสองประสิทธิภาพไลปอนเอฟและไลปอนชามะนาว
นี่คือวาระสุดท้ายของความสนุก เพราะความตายกำลังคืบคลานเข้ามา ชิลท็อกซ์พาวเวอร์กระป๋องเขียว ใบสั่งตายแมลงร้ายพร้อมสองพลังประสิทธิภาพหนึ่งพลังกำจัดแมลงร้ายสองพลังออกฤทธิ์นานเพื่อปกป้องคุณและครอบครัว เพิ่มปริมาณอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีเพิ่มเวลาสั่งตายถึง สิบ สิงหาคมนี้พลังปกป้องพลังชิลท็อกซ์
เมื่อความชั่วก่อกำเนิดปีศาจร้าย เหล่าฮีโร่โมเดิร์นไนน์การ์ตูนจึงต้องรวมตัวกันอีกครั้ง กับปฏิบัติการรวมพลังกับเด็กๆพิทักษ์โลกในงานมหกรรมโมเดิร์นไนน์การ์ตูนสัญจรสนุกสนานไปกับละครเวทีเรื่องพลังจิ๋วพิทักษ์โลกและถ่ายรูปกระทบไหล่กับเหล่าฮีโร่โมเดิร์นไนน์การ์ตูนพร้อมกันที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้รับบัตรฟรีที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G The Mall บางกะปิตั้งแต่ เก้า สิงหาคมเป็นต้นไปร่วมรวมพลังจิ๋วโดยขนมเวเฟอร์ตราปักกิ่งสาหร่ายทะเลทอดตราตีเล็กแฮมชีสเฟรชใหม่จากคูลิโกคูลิคูสมูทตี้โยเกิร์ตคูลิโกจูบูจูบูป๊อกกี้ปาร์ตี้มันผสมทอดกรอบเคลือบเนยคาราเมล
วันแรกของมาตรการช่วยเหลือคนจนด้วยการให้ใช้บริการรถสาธารณะฟรีแต่ว่าการใช้บริการยังไม่หนาแน่นเท่าที่ควรครับรัฐบาลเตรียมที่จะทำประชาสัมพันธ์เพิ่มติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
ใหญ่แน่นอลังการ บางกอกเฟอร์นิเจอร์แฟร์ สองพันแปด งานที่เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านพร้อมใจกันมาโชว์เพียบ ยี่สิบหก กรกฎาคมถึง สาม สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ลดกระหน่ำถูกสุดๆ สินค้าเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านลดกระหน่ำปีละครั้ง ในงานเฟอร์นิเจอร์เวิลด์ สองพันแปด เริ่มกระหน่ำ เก้าถึงสิบเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เชิญชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันแปด ถ่ายทอดสดจากกรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน สลับหมุนเวียนทางช่อง สาม ห้า เจ็ด และโมเดิร์นไนน์ทีวี ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาไทยโดย ปกป้องสุขภาพปากและฟันด้วย My Safety My Basin จาก Greater Pharma รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino Q House คุณภาพ เราพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สแน็คแจ็คสนับสนุนให้ดูกีฬาแบบคนดี
โผครม.ชุดใหม่ยังคงพลิกกันไปพลิกกันมาตลอดทั้งวันนะครับ สุดท้ายแล้วใครจะได้อยู่ในครม.ชุดใหม่มาติดตามความคืบหน้าในข่าวภาคค่ำอีกสักครู่ครับ
เทสโก้โลตัสร่วมสู้วิกฤตเศรษฐกิจถูกจริงพิเศษสัปดาห์นี้ยูโรคัสตาร์ดเค้ก ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ข้าวขาว หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท หมูสามชั้นกิโลละ เก้าสิบสี่บาท ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่เทสโก้โลตัส
กอดกันหน่อยได้ไหม ให้ฉันได้ชื่นใจสักที กอดกันเถอะคนดี
กอดสนุก Enjoy ทุกนาที Suzuki Smash Bevel at Suzuki Way of Life.
เทสโก้โลตัสร่วมสู้วิกฤตเศรษฐกิจถูกจริงพิเศษสัปดาห์นี้ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ฟรีน้ำปลาตราหอยหลอดแชมพูซันซิล เก้าสิบสาม บาท ไข่ไก่ เจ็ดสิบสี่ บาท สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง หก สิงหาคมนี้ที่เทสโก้โลตัส
ในยุคน้ำมันแพงไฮลักซ์วีโก้ช่วยคุณประหยัด โอกาสทองต้องตัดสินใจ ซื้อไฮลักซ์วีโก้วันนี้ รับข้อเสนอสูงสุดมูลค่ารวม สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท เริ่มผ่อนปีหน้า วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมศกนี้
ผลประชุมพรรคพลังประชาชนที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตอกย้ำว่าปัญหารอยร้าวนั้นยากเกินประสานแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดนายศักดาคงเพชรแกนนำกลุ่มอีสานพัฒนายังคงยืนยันค่ะว่าจะส่งเรื่องให้ปปช.เข้าไปสอบสวนข่าวคนใกล้ชิดนายกมีพฤติกรรมรับสินบนนะคะโดยบอกว่าการรับสินบนนั้นเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันค่ะ
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องติดตามคือแนวคิดการเสนอร่างกฎหมายจัดระเบียบการชุมนุมในที่สาธารณะล่าสุดรัฐบาลยังคงยืนยันไม่เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพแต่ว่าทั้งฝ่ายค้านทั้งกลุ่มพันธมิตรเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้อาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบ สิบสาม ที่ให้สิทธิประชาชนชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธครับ
และนอกจากสองเรื่องนี้แล้วนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยของเราคุณจินตนาเกื้อหนุนไปอยู่ที่ศูนย์โทรคมนาคมศรีราชาชลบุรีค่ะที่นั่นจะทำหน้าที่เชื่อมโยงกับฐานยิงจรวดที่รัสเซียในการส่งดาวเทียมทีออสดาวเทียมสำรวจทรัพยากรธรรมชาติดวงแรกของไทยขึ้นสู่วงโคจรที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะติดตามรายละเอียดเหล่านี้กันในข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวย
นี่มีเลขไม่ต้องรอพรุ่งนี้วันนี้รวยวันนี้ก็รวยได้เมื่อซื้อซีเล็คแล้วเขียนชื่อที่อยู่ลงบนฉลากชิงทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
ลุ้นโชคทองกับนมเปรี้ยวดัชมิลพาสเจอไรส์นมสดดัชมิลพาสเจอไรส์โยเกิร์ตดัชชี่และดีน่าพาสเจอไรส์เพียงส่งฉลากนมเปรี้ยวดัชมิลและผลิตภัณฑ์ที่ร่วมรายการหรือฝาฟอยล์โยเกิร์ตดัชชี่เขียนชื่อที่อยู่และชื่อพนักงานขายดัชมิลเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนส่งมาที่ตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์ทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทจำนวนหนึ่งรางวัลและดื่มดัชมิลฟรีหนึ่งปีสัปดาห์ละสี่รางวัลหมดเขตรับชิ้นส่วนหนึ่งสิงหาคมนี้
หนึ่งหมื่นบาทค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ
ฉลากซีเล็คมีมูลค่าเขียนชื่อที่อยู่ลงบนฉลากแล้วส่งมาชิงทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ถึง สิบห้า ธันวาคม
ซื้อซีเล็คฟันทีหรือแมคคาเรล
ได้ลุ้นทองมูลค่า หนึ่งหมื่นบาท
ขณะที่ยังไม่มีการถอนกำลังทหารทั้งจากไทยและกัมพูชาออกจากพื้นที่พิพาทบริเวณปราสาทพระวิหารก็เกิดประเด็นร้อนเรื่องใหม่ค่ะก็คือปราสาทตาเมือนธมซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์วันนี้มีคำยืนยันจากอธิบดีกรมศิลปากรว่าได้ขึ้นทะเบียนปราสาทดังกล่าวเป็นโบราณสถานของไทยมานานหลายปีแล้วและไม่เคยมีปัญหาจากทางกัมพูชาขณะเดียวกันกองทัพบกได้ออกแถลงการยืนยันค่ะว่ากำลังทหารที่ประจำการอยู่ในพื้นที่นั้นได้ปฏิบัติการตามปกติและอยู่ในเขตแดนประเทศไทย
ครับอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องตามกันในวันนี้นะครับคือปฏิกิริยาทั้งจากตลาดเงินตลาดทุนต่อโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ครับรวมถึงความเห็นจากภาคเอกชนกรณีที่นายกรัฐมนตรีมีคำสั่งแต่งตั้งนายวีรพงษ์รามางกูลเป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจที่มีการวิจารณ์ในหลายแง่หลายมุมครับ
ติดตามทั้งสองเรื่องนี้รวมทั้งความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจตลอดทั้งวันได้ในข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ใหม่แฮมชีสเพลสจากกุลิโกะอร่อยจี๊ดถึงรสใครจะอดใจไหว แฮมชีสเพลส
ไม่ต้องแย่งกันเพราะหน้าเยอะทุกชิ้น พิซซ่าฮัทฮอตสุดว้าวอัดความอร่อยแน่นเต็มหน้าเข้มซอสบาร์บีคิวใหม่ Heavy Load บาร์บีคิวพิซซ่าอร่อยเข้มเต็มทุกคำ
โอ้
โจ๊กเกษตรเนื้อเนียนนุ่ม หอม จากข้าวหอมมะลิร้อยเปอร์เซ็นต์โจ๊กไก่เกษตรมีโอเมก้าทรี
อร่อยไม่ใส่ผงชูรส
ตั้งใจให้คุณจากตราเกษตร
คุณแม่จัดให้
เมื่อเย็นนี้ประธานาธิบดีสหรัฐจอร์จ ดับเบิลยู บุชและภริยาได้เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะในฐานะแขกของรัฐบาลค่ะและจะเริ่มภารกิจแรกด้วยการหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งการเยือนไทยในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเยือนเอเชียก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่งและยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ไทยสหรัฐหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีเราจะมีรายงานสดบรรยากาศของค่ำคืนนี้มาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ครับส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับดูเหมือนว่าแนวโน้มจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้นครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีของเรามีมติปรับกำลังทหารก็สอดคล้องกับท่าทีของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่เรียกร้องให้ใช้แนวทางสันติในการแก้ปัญหาครับส่วนการหารือระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศไทยและกัมพูชาครั้งต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ติดตามได้พร้อมกับรายงานพิเศษปราสาทตาเมือนธมโบราณสถานของไทยในข่าวค่ำ สิบเก้านาฬิกานี้ครับ
เดี๋ยวนี้แม่หายห่วงละ ไม่ว่าลูกจะซนแค่ไหน นี่ไงแม่เลือก ไฮ คิว Natural Protect เมื่อลูกแข็งแรง ลูกก็จะดูแลตัวเองได้ ตลอดไป
ไฮ คิว Natural Protect จาก ดูเม็กซ์
นี่แหละแบรนด์เจน ฉลาดคิด สมองอัจฉริยะ สร้างรถอัจฉริยะ นี่ก็เก่ง นี่ก็เก่ง ใครคือสุดยอดแบรนด์เจน อยู่ที่คุณ ร่วมโหวต คลิกแบรนด์เจน ฉลาดคิดแบบคนรุ่นใหม่ วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนศกนี้ โดยแบรนด์ซุปไก่สกัด
การหลบหนีคดีอาญาของพันตำรวจโททักษิณและภริยาไปประเทศอังกฤษทำให้กระทรวงการต่างประเทศประสานงานไปยังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อให้ยืนยันเรื่องการออกหมายจับและจะพิจารณาถอนหนังสือเดินทางทางการทูตของพันตำรวจโททักษิณรวมถึงการขอตัวส่งผู้ร้ายข้ามแดน
ด้านพฤติกรรมของเด็กแว้นนะคะกลายเป็นปัญหาสังคมที่ยังไม่มีทางแก้ล่าสุดคดีรุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียชีวิตคดีนี้ตำรวจกำลังเร่งหาพยานหลักฐานเพื่อเอาผิดกับแก๊งเด็กกลุ่มนี้ติดตามรายละเอียดพร้อมรายงานพิเศษในข่าวภาคค่ำ สิบเก้านาฬิกาค่ะ